ฉีดยาแล้วมาฉีดยา
เปิดได้ด้วย เอายังหนึ่งสองสามเปิดแล้วนะ
ตีละหกสิบวันน่ะ ถังเงิน วิ่งอยู่นั่นแหละ อุ๊ย มาฉีดข้าวโพดกันนะคะ ข้าวโพด จะหกสิบวันแล้วอีกวันเดียว ว้าวได้เวลาฉีดข้าวโพดแล้วค่ะ เป็นฝักแล้ว หลังจากเราหยุดฉีดมาเป็นสิบสิบวันเพราะรอให้เป็นฝักข้าวโพดนะคะ หมอหมอมา หมอฉีดยาค่ะ หมา ไปเผาศพ ย่ามานะคะเสร็จแล้วก็มาฉีดยาข้าวโพดเราต่อนะคะ ไหว เฮ้ย หมาอะไรไปอยู่ในนั้นนะ มาแล้ว หาเงินอย่าเข้าไป หาเงินออกมา ทาง หาเงินได้ยินเสียงหมา นี่เรามาฉีดยาข้าวโพดนะคะ ฉีดนำทีมคนแรกเลยค่ะ ป้าป้ากำลัง กำลังจะฉีดตามนะคะมี ไปซื้อยามั่งจะฉีดป้าก็จะฉีดกันมั่งแล้วนะคะรอ รอเราเริ่มฉีดกัน ฉีดแล้วทุกคนก็จะไล่ฉีดแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะจบแล้วอันนี้ ฉีดอีก หนึ่งครั้ง สองครั้งหลังจาก เราเป็นฝักนะคะเราก็จะปิดจ็อบแปลงนี้แล้วนะคะ เราก็จะไม่ฉีดแล้วเราก็จะปล่อยแล้ว อืมนี่ก็ เป็นห้าก็ห้าโมงแล้วจ้าแต่อากาศ ร้อนมาก ร้อนหรือเปล่าแดดมันแรงเฉย
นี่ชั่วโมง
หมาก็มาค่ะ
นี่กี่โมงแล้ว
อาถังก็มาห้าโมงปะ
ฮะ
ไม่มาเหมือนจะห้าโมงปะ
พอดีเนี่ย
หมาก็มาค่ะหมาก็มาค่ะ ฮิทำไมกินหญ้าใหญ่เลยอ่ะ อือหือดูมันกิน หางเงิน
ผมบอกอย่างนี้แหละ
กินหญ้าใหญ่นะจ๊ะ หางเงินกินหญ้าค่ะหางเงินกินหญ้าค่ะ
สองร้อย ห้า ให้มันมาร้อยสี่สิบห้า
เอาขึ้นดูหน่อยสิ อันนี้เรามาอยู่โซนนี้นะคะ โซนตรงนี้มีร่ม นะต้องขึ้นไปบนรถเขาแล้วล่ะ พี่ถังพี่ถัง ขึ้นมาอยู่บนนี้ละดาดฟ้าเขาละ
ขึ้นไม่ได้
ฮะ
ขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวหลังคาปุ๊บจะมั่ง
มันจะมีซี่เหล็กอยู่อะพี่เห็นเหยียบซี่เหล็กอยู่ไม่หักละ
ขึ้นไปนั่งไง
เห็นเลยเดี๋ยวหล่นอยู่ตรงนั้นเลย
ว่าหลังคาเขาโบะ มันนั่นนั่น